บ้านบนตึกใบหยกบุ้ง สะธี 1 ใน 4 ทายาทหมื่นล้าน เวฟวิภพควงบุ้ง สะธีเปิดใจกว่าจะมีลูกไม่ใช่เรื่องง่าย ทุ่มเงินกันเป็นล้าน เคลียร์ปมเมาเจ้าสาวเป็นทอม แต่งงานเพราะเป็นทายาทใบหยก ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เต็มตัวแล้ว สำหรับคู่สามีภรรยาอย่างเวฟวิภพหรือเวฟสาริน และบุ้ง สะธี ที่ตอนนี้ทั้งคู่มีน้องบุญมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ เติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยล่าสุดหนุ่มเวฟได้ควงภรรยามาเปิดใจหลังได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ถามว่าชีวิตคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เป็นยังไงบ้าง เวฟเล่าว่าก็โอเคนะครับ ปกติดี ใช้ชีวิตปกติ เช้าตื่นขึ้นมาก็ดูลูก เวลามีงานก็ไปทำงาน เสร็จงานแล้วก็กลับมาดูลูกต่อครับ ตอนนี้ลูกได้1 เดือนกว่าแล้วครับ บุ้งบอกว่าเรามีพี่เลี้ยงช่วยเลี้ยง1คนค่ะ เรียกว่ามีทุกรสชาติเลยค่ะ มีดราม่าด้วยคือตอนแรกเราไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน เราก็รู้สึกเสียใจนั่งร้องไห้อยู่โรงพยาบาลเลยค่ะ ทำไมตั้งชื่อลูกว่าน้องบุญ ใครเป็นคนตั้งให้ บุ้งได้ตอบว่า ชื่อบุญ น้องสาวบุ้งเป็นคนตั้งให้ค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าจะให้ชื่ออะไรดี คืออยากได้บอใบไม้เหมือนกับบุ้งอะไรแบบนี้ค่ะ เวฟบอกว่า แต่ถ้าเกิดวันอาทิตย์ได้นะ แต่ตอนหลังไปเกิดวันจันทร์มันก็เลยไม่ได้ มันก็เลยไม่โอเคเท่าไหร่ คนที่เกิดวันจันทร์เขาจะห้ามมีสระอะ เห็นบอกว่ากว่าจะได้ลูกมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เวฟ ไม่ใช่ผมไม่มีน้ำยานะครับ คือต้องบอกว่าเราลองแบบธรรมชาติมาแล้วประมาณ 4-5 เดือน เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมถึงยังไม่ติด เราก็เลยคุยกันว่าปรึกษาหมอดีกว่า หลังจากไปตรวจก็พบว่าผนังมดลูกมันบาง เด็กก็เลยไม่สามารถไปเกาะที่ผนังของมดลูกได้ บุ้งเล่าว่าแล้วเราก็อายุมากแล้วด้วย ปีนี้ 36 แล้วค่ะ แล้วก็ไม่อยากรอให้อายุเยอะกว่านี้แล้วค่อยมีด้วย วิธีนี้มีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควร ทุ่มเงินเฉียดล้านเลยจริงไหม เวฟตอบว่าจริงๆมันก็ค่อยๆทยอยนะ มันไม่ได้แบบก้อนเดียว บุ้งบอกว่าคือเราไม่อยากเสี่ยง แล้วเขามีแพ็กเกจอะไรเราก็เลยจัดเต็มทุกอย่างเลยค่ะ เห็นว่าคุณตารีบไปเบิกเงินจากธนาคารมาให้เลยจริงไหม บุ้งได้ตอบว่าค่ะ เขาก็คงอยากมีตรงนี้เลยรีบมาสนับสนุนให้เรา แต่เราก็คิดว่ามีแผนจะมีอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะเราเองก็ฝากไข่ไว้อีก7ใบ ประเด็นดราม่าที่ตัดสินใจแต่งงานเพราะเจ้าสาวเป็นทายาทใบหยก เวฟได้ตอบว่าจริงๆแล้วคนเราไม่มีสเปคหรอก มันอยู่ที่ว่าคบกับใครแล้วสบายใจ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีเงินมากหรือมีเงินน้อย แล้วก็ถามว่าบุ้งคือสเปคผมไหม ใช่ครับนี่คือหนึ่งในสเปคของผม เพราะว่าเขาเป็นคนไม่แต่งหน้า และผมก็ชอบผู้หญิงไม่แต่งหน้า คือผมอยู่กับคุณแม่มา คุณแม่ผมไม่แต่งหน้า ไม่เจาะหูอะไรแบบนี้ครับ